สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะคุณลูกค้าซึ่งวันนี้เนี่ยหญิงจะพามาชมกับรถยนต์นะคะ Isuzu Mu-X คันนี้เนี่ยเป็นตัวโฉมใหม่แล้วนะคะก็คือเป็นตัว The Iconic นะคะปี 2019 ซึ่งวันนี้นะคะคันนี้เนี่ยหญิงจะมาเซลล์ในราคาพิเศษที่ใครฟังราคาเนี่ยก็ต้องรู้สึกว่าต้องรีบจับจองแน่นอนค่ะส่วนราคาพิเศษจะเป็นยังไงต้องรอฟังกันนะคะใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมรถพร้อมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu Mu-X นะคะเครื่องยนต์เนี่ย 3,000 cc นะคะคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะเป็นรุ่นท็อปสุดนะเป็นปี 2019 นะคะแล้วก็เป็นตัวโฉม Minor Change นั่นเองนะคะคันนี้เนี่ยโฉม Minor Change ก็คือโฉมเป็นตัว The Iconic นะคะก็จะมาพร้อมด้วยชุดแต่งที่แบบว่ามาจากศูนย์เลยนะคะก็เป็นชุดแต่งตัดดำแบบนี้เลยนะคะนี่เลยค่ะล้อแม็กเนี่ยก็จะเป็นขนาดเดิมจากของศูนย์เลยนะคะมาพร้อมด้วยคิ้วล้อนะคะตัวล้อแม็กของเราเนี่ยก็จะมีแบบตัดดำมานะคะเป็นสัญลักษณ์ของ The Iconic เลยนี่รถคันนี้นะคะเป็นรถติดสีเดิมเป็นสีขาวยอดนิยมเลยมาพร้อมด้วยคิ้วกันสาดแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะเป็นรถติดสีเดิมนะคะเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะมีประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอดเลยนะคะคุณลูกค้าภายในตัวรถเนี่ยเป็นสีดำนะดูแลรักษาง่ายนะคะแล้วตัวนี้เองเนี่ยก็จะเป็นตัวหนังเลยนะคะนี่เลยลายเบาะหนังเขาก็จะเป็นลายนี้นะคะสีดำ ดูแลรักษาง่ายนะคะคันนี้เนี่ยกุญแจมีครบทั้ง2ชุดนะคะเอกสารเข้าศูนย์ใดๆเนี่ยคือมีมาครบหมดนะคะที่มาจากของป้ายแดงนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวสมุดคู่มือรับประกันนะคะคู่มือการใช้รถนะคะแล้วก็เอกสารต่างๆนะคะที่จากทางป้ายแดงให้มานะคะคืออยู่ครบทุกอย่างเลยนะคะคันนี้นี่ต้องบอกว่าใครได้ไปซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษให้เลยนะคะใครได้ไปเนี่ยคุ้มมากๆค่ะคันนี้วันและสำหรับราคาวันนี้ด้วยนะคะรถติดสีเดิมทั้งคันนะคะรถติดสีเดิมทั้งคันนี้เลย สวยกริบมากค่ะคุณลูกค้าแล้วก็อย่างที่หญิงเคยแจ้งนะว่า Isuzu Mu-X เนี่ยเขาจะให้ออปชันมาก็คือให้มาทั้งจอกลางนะคะใช้สำหรับดูทีวีเนาะเราก็มาพร้อมกับจอหน้าแล้วด้วยนะคะ มาทั้งจอหน้าและจอกลางนะคะเราไม่ต้องแต่งเพิ่มใดๆนะคะ ไม่ต้องแต่งเพิ่มใดๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สีขาวเนี่ยเป็นสีหายากถามว่าสีขาวเนี่ยมาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็หมดนะคะเพราะว่าคนหาสีขาวกันค่อนข้างเยอะนะคะนี่เลยค่ะ อันนี้หญิงถ่ายให้ดูแบบว่าสภาพสดๆกันไปเลยนะคะ คือรถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสภาพ น้องๆป้ายแดงเลย เพราะว่ารถใช้ไปเพียงแค่ประมาณ 50,000 กิโลเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า แล้วก็กุญแจอยู่ในระยะนะคะ คันนี้สามารถกดเปิดรถได้เลยนะ นี่เดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถพร้อมกันนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่อยู่ใกล้ๆกับร้าน 19 โพธิ์ศรีทองนะคะ ก็สามารถแวะมาดูรถที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราได้เลยนะคะ ร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ใกล้ๆกับสมาคมชาวปักษ์ใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนะคะ มาไม่ถูกยังไงเนี่ยก็โทรมาหาหญิงที่เบอร์ 088 897 4 แล้วก็ตอง 8 ได้เลยนะคะคุณลูกค้า แล้วก็อย่าลืมนะคะ ซื้อรถกับที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยหากคุณลูกค้าซื้อสดนะ เราไม่เก็บแวตเพิ่ม 7% นะคะ เราเป็นราคานี้ได้เลยนะคะ ไม่มีบวกแวตเพิ่มนะคะ อันนี้หญิงสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังนะคะ ตอนนี้สตาร์ทเสียงเครื่องแล้ว แล้วก็ คันนี้เนี่ยเลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ 52,000 เท่านั้นคุณลูกค้า คันนี้เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ 52,000 เท่านั้นนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ตลอด ตัวรถเนี่ยเป็นปี 2019 นะคะ กุญแจเนี่ยก็มาครบทั้ง 2 ชุดนะคะ กุญแจมาครบจากศูนย์ 2 ชุด เอกสารต่างๆของศูนย์มาครบหมด 2 ชุดนะคะ นี่แล้วก็มีกล้องบันทึกการเดินทางที่ใส่มาจากศูนย์เลยนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าจออะไรก็คือมาครบหมดนะคะ มี Navigator มี map อะไรให้หมดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ กล้องถอยหลังอะไรก็คือมาครบหมดแล้ว เพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นท็อปเครื่อง 3,000 นะคะ รุ่นท็อปเครื่อง 3,000 แอร์เป็นอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ มีตัว Push Start อะไรมาให้หมดแล้วนะคะ แล้วคันนี้เนี่ย อย่างที่หญิงแจ้งว่าเช็คศูนย์มาตลอดนะคะ ก็คือตอนนี้ระยะทางที่เขาเข้าไปครั้งที่แล้วเนี่ยก็คืออยู่ที่ 47,000 นะคะ เข้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คืออยู่ที่ 57,000 นั่นเอง ก็คือตัวรถเนี่ยยังไม่ต้อง คือถ้าซื้อไปก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ สามารถใช้งานต่อได้เลย ดูแลรักษาง่ายๆ เพราะว่า Isuzu เนี่ยเขาเป็นเครื่องยนต์ที่จอมอึดจอมทนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลย ใช้หายห่วง คือรถที่วิ่งไปแค่ 50,000 กิโลเนี่ย คือต้องบอกว่า Isuzu คันนี้เนี่ยแทบไม่รู้สึกเลย เพราะว่า เครื่องยนต์เนี่ยยังแน่นเหมือนเดิมเลยค่ะ ขับดีมากคันนี้ ใครสนใจอยู่ใกล้ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองแวะมาทดลองขับมาดูรถจริงได้นะคะ และเราก็ไปฟังในส่วนของราคาพิเศษกับหญิงเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะคุณลูกค้าหญิงย้ำให้อีกทีหนึ่งนะ คันนี้เนี่ยเป็น Isuzu Mu-X นะคะ รุ่น 3.0 เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ ปี 2019 นั่นเอง และคันนี้เนี่ยก็เป็นตัวโฉมของ The Iconic นะคะ ซึ่งชุดตรงชุดแต่งอะไรเนี่ยมาครบหมดแล้วนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ตลอด เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ รถเนี่ยเป็นรถที่ติดสีเดิมนะคะ แล้วก็คือต้องบอกว่าสภาพน้องๆป้ายแดงเลย ไมล์เนี่ยก็ใช้ไปเพียงแค่ 50,000 กิโลเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า แต่ว่าวันนี้เนี่ยหญิงจะมาเน็ตในส่วนของราคาพิเศษที่แบบว่าพิเศษมากๆจริงๆนะคะ คันนี้เนี่ยหญิงเพิ่งจัดโปรโมชั่นเลยนะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ คันนี้เนี่ยมีคันเดียวหมดแล้วหมดเลยนะคะ ก็คือคันนี้นะคะ ราคาปกติเนี่ยหญิงตั้งอยู่ที่ 949,000 บาทนะคะคุณลูกค้า ราคาปกตินะคะตั้งอยู่ที่ 949,000 บาทนะคะคุณลูกค้า แต่ว่าวันนี้นะคะจะมาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษให้เลยนะคะ วันนี้นะคะคันนี้เนี่ยราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า วันนี้คันนี้จะมาจัดโปรพิเศษให้เหลือเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า ซึ่งราคานี้นะคะ คุณลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ยก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมนะคะเราก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณสัก 14,000 กว่าๆนะคะ อันนี้ก็คือคำนวณให้ที่ 84 งวดนั่นเองนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็อย่าลืมนะคะ คุณลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆกับร้าน 19 โพธิ์ศรีทองเนี่ย แวะมาดูรถจริงพร้อมทดลองขับได้เลยนะคะ แต่ว่าหากคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะคะ ก็ไม่ต้องน้อยใจเหมือนเดิมนะ ก็ดูรายละเอียดของรถคันนี้จากคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วหลังจากที่ดูรายละเอียดแล้วนะคะ คุณลูกค้าสามารถทำเรื่องไว้ได้เลยนะ เพราะว่าเรามีบริการจัดส่งรถให้ถึงที่บ้าน แล้วก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านเหมือนเดิมนะคะ ซื้อรถเนี่ยเดี๋ยวนี้ซื้อรถกับที่ร้านเราเนี่ยง่ายนะคะ ง่ายมากๆจริงๆนะคะ ไม่ต้องเดินทางเรามีบริการให้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ อย่าลืมอีกนะคะว่านึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวนะคะ ต้องที่นี่เลยนะคะ ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองรถมือสองของหญิงนะคะ แล้วก็ถ้าคุณลูกค้าซื้อสดที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยก็ไม่บวก VAT เพิ่มอีก 7% นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็เป็นราคาที่ 899,000 ได้เลยนะคะ คุณลูกค้า วันนี้เนี่ยหญิงจะต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ใครที่ชอบชมรถสวยๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะคะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยหญิงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย